ต่อมา เราจะมาพูดถึงอะไรคะ
สไลด์จากของเล่น
ทีนี้เรารู้ประโยชน์ของของเล่นไปแล้ว ตอนนี้เราจะมารู้อันตรายจากของเล่นบ้าง อันตรายจากของเล่นนั้น เดี๋ยวคุณครูก็จะแบ่งประเภทของของเล่นไว้ให้เด็กๆดูแล้วรู้ถึงอันตรายของของเล่นนั้นนะคะ ของเล่นประเภทอะไรเอ่ย
เม็ดเล็กๆ
เช่นอะไรบ้างประเภทของเล่นที่มีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ กระดุมเป็นของเล่นเหรอคะ อะไรนะคะ
ลูกเต๋า
ลูกเต๋าอะไรอีก
ลูกแก้ว แม่เหล็ก
แม่เหล็กของเล่นเล็กๆพวกนี้มันมีอันตรายยังไงเอ่ย
เวลาเอาเข้าปากมันจะลื่นลงคอ
โอ้กระลักบอกถ้าเอากลืนลงไปหรือว่าเข้าไปเล่นในปากเนี่ยอาจจะหลุดลงไปในคอบางทีมันไม่ลงไปตามท่อหรือว่าหลอดอาหารไปติดอยู่ตรงหลอดลมที่เราหายใจเป็นไงคะ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกก็ ตายได้อ้าวอ่านอันตรายอันนี้สิคะของเล่นเล็กๆ
ให้ลมเข้าไปอุดตันทางเดินหายใจได้ค่ะ
หายใจไม่ได้ขอโทษนะคะตกคำว่าไม่ไปนิดหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ หายใจไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นก่อนนะคะ ไปดูอันนี้เลยก็คือถ้าสมมุติว่า ของเล่นเม็ดเล็กๆที่มันเป็นเม็ดเล็กๆแล้วถ้าเอาไปอมหรือว่าเอาไปเล่นในปากเผลอๆมันหลุดเข้าไปในหลอดอาหารหลอดลมที่เราใช้หายใจก็อาจจะทำให้มันไปอุดแล้วเราหายใจไม่ออกก็อาจจะเสียชีวิตได้อันนี้ไม่ควรจะเล่นหรือไม่วางเกะกะไว้ที่บ้านของนักเรียนถ้านักเรียนมีน้องน้องไปหยิบมาอมไปไงคะ น้องก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ
ละเอียดน้องไข่
นั่นแหละค่ะเอาต่อมาของเล่นอะไรเอ่ย ของเล่นอะไรเอ่ย
ของเล่นที่มีอุปกรณ์เป็นสายยาว
เช่นอุปกรณ์ของเล่นที่มีอุปกรณ์เป็นสายยาวเช่นอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นสาย
สาย
รถบังคับติดสายโยโย่ ใช่ใช่ใช่อะไรอีก ลูกข่างใช่แล้ว
เชือกกระโดด
เชือกกระโดดไอ้พวกนี้ มันจะมีสายยาวๆลองคิดสิคะว่ามันมีอันตรายยังไง สะดุด เล่นไม่ถูกสะดุดล้ม อะไรนะคะ เอามาฟาดหรือว่าตีกันแล้วเจ็บลองอ่านสิคะโทษของเล่นประเภทนี้
อาจทำให้รัดคอและ ขาดอากาศหายใจได้
บางทีเราเล่นเล่นเล่นไม่ระวังสะดุดสายล้มหรือบางทีเอามาพันคอหรือว่าพันตัวเพื่อนเพื่อนก็เจ็บถ้าพันคอก็อาจจะดึงสายนั้นแล้วก็รัดคอทำให้หายใจไม่ออกแล้วนักเรียนจะเกิดอะไรขึ้น เสียชีวิตหรือว่าตายเพราะขาดอากาศหายใจได้นะคะบางทีเล่นนะอย่าเล่นให้มันอันตราย เอาต่อมาของเล่นยังไงเอ่ย
ของเล่นที่ใช้
เช่นอะไรคะปืนอัดลมเก่งมากมีอะไรอีก มีอะไรอีกเอ่ย ระเบิดไฟ ไปกันใหญ่แล้ว อันนี้คือ ปืนอัดลมอันนี้คือ เวลาเล่นมันจะเป็นหัวแหลมๆเป็นเหล็กใช่ไหมคะเวลาเล่นก็คือใช้ปาใช่ไหมคะ ต่อมาคือ
หนังสติ๊ก
หนังสติ๊กก็คือใช้ยิงใช้ก้อนหินยิงพวกของเล่นเหล่านี้ มีอันตรายยังไงเอ่ย
อย่างเช่นหนังสติ๊กปายิงขึ้นไปเพื่อนเดินมาแล้วเราปล่อย
ถ้าเรา อาจจะไม่ได้ยิงเพื่อนแต่ว่าเรากำลังจะยิงแล้วเพื่อนเดินผ่านมาไปโดนหัวเพื่อนเป็นไงคะ หัวแตก อ่านค่ะถ้า
เขา อาจทำให้ ตาบอดได้
อย่างลูกดอกถ้าเราไม่ปาลูกดอกเข้าที่เป้าของมันแต่ปา ไปโดนเพื่อนไปปักโดนเพื่อนเป็นไงเพื่อน เจ็บไปปักโดนน้องเป็นไงน้องเจ็บปักไปโดนตาไปโดนส่วนต่างๆของร่างกายก็ตาบอดอันตรายได้อย่างปืนอัดลมแรงยิงจากลูกกระสุนมันอะมันจะแรงใช่ไหมคะแต่ถ้าไปยิงมั่วยิงโดนคนอื่นอย่างเงี้ยคนอื่นก็อาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ นี่ก็เป็นอันตรายของเล่นประเภทนี้ ต่อมาของเล่น ของเล่นที่มีลูกล้อเช่น
รถ
รถจักรยานอะไรอีก
รองเท้าสกี
รองเท้าสเก็ตค่ะ <laughs> ของเล่นเหล่านี้ พวกล้ออย่างเงี้ยมันมีอันตรายยังไงเอ่ย ถ้า อย่างเช่นจักรยานถ้ามาปั่นอย่างเงี้ยอันตรายไหมคะ อันตรายอย่างเงี้ยถ้าปั่นยังไงเอ่ย ปั่นธรรมดาปั่นทางเรียบเก่งมากก็ถ้าปั่นอย่างเงี้ยเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดบาดเจ็บได้ถ้าเล่นผาดโผนอันตรายก็ เจ็บตัวได้เหมือนกันต่อมาของเล่นอะไรเอ่ย ของเล่นที่ติดไฟก็เช่นประทัด ดอกไม้ไฟ ที่จริงไม่ใช่ของเล่นนะคะ เป็นของที่ใช้สำหรับผู้ใหญ่ถ้าเล่นหรือนำมาเล่นเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายก็คือ ถ้าเด็กๆเล่นไม่ระวังแล้วมันแตกหรือว่าระเบิดก็อาจจะเกิดแผลหรือว่าพิการได้นะคะอันตรายไหมเอ่ย อันตรายแล้วนี่ดูสิคะเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วเล่นประทัดหรือว่าเล่นไม้ไฟอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่มีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆหรือผู้ใหญ่ปล่อยให้เล่น ก็อาจจะเกิดระเบิดแล้วก็
เล่นดอกไม้ไฟ
ร่างกายอาจสูญเสียไปได้นะคะต่อมา ของเล่นอะไรเอ่ย
เล่นผิดค่ะ
ของเล่นที่ทาหรือพ่นด้วยสีอันตรายของมันคือไอ้พวกสีเหล่านี้เขาใช้สีผสมอาหารทาหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เขาจะใช้สีที่ว่าสีที่มีส่วนผสมของตะกั่ว ปลอดถ้ามาอมเล่นเนี่ย เป็นการอมสารเคมีเข้าไปถูกต้องพวกสารเคมีเนี่ยก็อาจจะ
เมื่อสัมผัสหรือนำมา อมก่อนเกิดบาดเจ็บสะสม
อย่างที่บอกว่ามันมีส่วนผสมของสารเคมีถ้าหนูมีน้องหรือตัวนักเรียนเองนำมาสัมผัสหรือมาอมสารพิษเหล่านั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายไปสะสมเป็นโรคต่างๆได้เช่นโรคมะเร็ง โรคต่างๆที่มันมีโทษต่อร่างกายดังนั้นเนี่ยพวกของเล่นเนี่ยไม่ควรจะนำมาอมเล่นหรือว่าเคี้ยวๆหรือว่านำมาใส่ปากนะคะมันอันตรายนะคะอ้าวจบแล้วทีนี้เดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำให้ทำอะไรเอ่ยอ่านซิ ให้นักเรียนวาดภาพของเล่นของนักเรียนเอง นักเรียนปลายทางอาจจะนึกของเล่นของนักเรียนมาคนละ หนึ่งอย่างเสร็จแล้วก็วาดภาพลงในสมุดเลยค่ะหยิบสมุดขึ้นมา เว้นลงมาสัก10 บรรทัด10 บรรทัดหรือ5 บรรทัดดี10 บรรทัด เสร็จแล้วให้นักเรียนบอกประโยชน์แล้วก็โทษของของเล่นนั้นนะคะ สมุดอยู่ไหนคะมีสมุด หาสมุดใหม่มาเลยค่ะ ไม่งั้นก็กลับไปทำที่บ้านนะคะตอนนี้เขียนวันที่แล้วก็ เขียนวันที่แล้วก็ วาดภาพลงไปเลยเหลือเวลาอีก3 นาทีทำไปก่อนนะคะ
วันอยากเติบโตผิวสวยตามันกระดูก
นักเรียนบอกชื่อของของเล่นนั้นด้วยนะคะแล้วก็บอกประโยชน์แล้วก็โทษ ค่ะ
ต้องดูแลร่างกายของเราหมั่นกินข้าวอาหารดีๆมารักผักกินผักเสียสิผักมากมีเขารอเราอยู่กินให้สวยกินให้งามมากินตามพวกเราเสียสิ กินผักนะวิตามินเยอะดีน่ารักอย่างนี้เพราะกินผักไง อยากแข็งแรงแจ่มใสและเก่งอยากร้องเพลงเที่ยวได้ทั้งวันอยากเติบโตผิวสวยตามันกระดูกและฟันขาววับแข็งแกร่ง
ดูตัวอย่างบนกระดาน พอ ดูตัวอย่างบนกระดานที่ว่า นักเรียนเขียนนับลงมา10บรรทัดแล้วใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็เขียนบรรทัดแรกว่าชื่อของเล่นของเล่นอะไรเขียนมาแล้วก็เขียนประโยชน์ของของเล่นของนักเรียนคืออะไรก็เขียนออกมาเช่นให้ความเพลิดเพลินสนุกฝึกสติปัญญาอะไรก็ว่าไปโทษของของเล่นนั้นคืออะไรเช่นอมแล้วอาจจะติดคอเข้าใจไหมคะ ทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ วันนี้นักเรียนก็เดี๋ยวกลับนำไปทำที่บ้านนะคะเพราะว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วในเรื่องของ ของเล่นของใช้ปลอดภัยวันนี้เราเรียนในเรื่องของของเล่นใช่ไหมคะเราเรียนถึง ประโยชน์และก็โทษของของเล่นเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของเล่นของใช้กันต่อนะคะอ้าวสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ